สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้นซิงเกอร์ค่ะ โดยในไตรมาสที่สามนะคะ กำไรโตถึง สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในไตรมาสที่สี่นั้นจะก้าวกระโดดชนิดที่เรียกว่าน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากได้ดีเรื่องยอดขายเรือประมาณ สี่ร้อย ลำนะคะ หรือเพิ่มขึ้น พันเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาลำละ เจ็ดพัน บาท เครื่องสูบน้ำ สามร้อย เครื่องนะคะ ราวๆ สองพัน บาทต่อตัวจากเดิมที่ขายได้ปีละ หกสิบ เครื่องเท่านั้น และด้วยความที่มีความคิดของผู้บริหารที่ค่อนข้างทันสมัยนะคะ สั่งนำเข้าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาสำรองไว้แล้ว เพราะว่าหลังจากน้ำลดเนี่ยก็จะขายได้อีกมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเห็นตัวเลขเหล่านี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเผลอๆค่ะในช่วงไตรมาสที่สี่นี้นะคะ น่าจะมากกว่าไตรมาสที่สามที่รวมกันด้วยซ้ำค่ะ ซึ่งเด็กแนวนะคะ ก็ลองคิดตัวเลขดูถ้าเอาไตรมาสที่สี่กำไรแค่กึ่งหนึ่งของไตรมาสที่สามนะคะ ก็จะทำให้ทั้งปีกำไรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท หรือเป็นกำไรต่อหุ้นที่ระดับ ห้าสิบหก สตางค์นั่นเองค่ะ กลุ่มนี้นะคะมีค่า พี อี ค่ะสูงระดับ ยี่สิบหก เท่า ซึ่งเราใช้การประเมินแบบ Conservative นะคะ ให้ค่า พี อี ที่เหมาะสมสักประมาณ สิบห้า เท่า ก็จะได้ราคาเหมาะสมที่ แปดบาท สามสิบสาม สตางค์ค่ะ โดยสัญญาณกราฟเองตอนนี้นะคะ ก็ถือว่ากำลังฟอร์มตัวให้ครบ U curve ค่ะ ซึ่งการขึ้นมีโอกาสไปชนที่ระดับ หกบาท ห้าสิบ สตางค์ได้ไม่ยากค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น ซี ซี พี นะคะ โดยบริษัทนะคะมีห้างกันยงสโตร์นะคะ อยู่สองแห่งก็คือพัทยาและก็ชลบุรี จะเป็นคู่แข่งสายตรงกันกับ Global House นะคะ เพราะว่ามีขนาดของห้างที่สูสีกัน ซึ่งขายวัสดุทุกอย่างที่คนต้องการ และแน่นอนว่า ซี ซี พี นะคะ ก็จะได้รับประโยชน์จากยอดขายกันยงนี้เต็มๆค่ะข้อดีอย่างอื่นนะคะ ก็คือเรื่องการขายปูนซีเมนต์ ยอดขายทราย แล้วก็แท่งปูนทำผนังกั้นน้ำ ผลิตกันแทบไม่ทัน โรงงานผลิตปูนทั่วประเทศนะคะ ราว สามสิบ แห่งต้องเร่งส่งปูนกัน แล้วก็ต้องเตรียมรับส้มหล่นกับโครงการยักษ์ New Thailand ที่ต้องใช้ปูนมหาศาลอีกด้วยค่ะ อีกอย่างที่ไม่มีใครรู้นะคะ ก็คือเรื่องบริษัทเนี่ยได้ไปซื้อโรงแรมที่ชลบุรีนะคะ ซึ่งโรงแรมเดิมเปลี่ยนชื่อเป็นชลอินเตอร์ กลายเป็นอินเทนไปเลยค่ะ เพราะว่าคนกรุงเทพนะคะ ไปอพยพนอนกันมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ ซี ซี พี ก็ถือว่าได้รับประโยชน์เต็มๆค่ะ ด้านสัญญาณกราฟเองนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็อยู่ในระดับการสร้างรูป W shape นะคะ โดยคาดว่าจะขึ้นไปจบรอบสั้นที่ สองบาทแปดสิบ สตางค์ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบเล่นหุ้นลูกนะคะ ซี ซี พี ซี ซี พี ว หนึ่ง นะคะ ก็มีแนวต้านต้านจิตวิทยาที่ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น SAT ค่ะ ซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ถึง สิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ที ที เอ ค่ะ ให้ซื้อเล่นสั้น ให้กรอบราคาไว้ที่ สิบหกบาทเก้าสิบสตางค์ถึง สิบหกบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ และหุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น SVI ค่ะ ให้ทยอยซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สามบาทยี่สิบสตางค์ถึง สามบาทสิบแปดสตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นหญิงวันนี้กันบ้างนะคะ หุ้นดิ่งตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้นภัทรานะคะ โดยให้หาจังหวะขายค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สามสิบสามบาทถึง สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้นโรจนะนะคะ ให้หาจังหวะขายเช่นกันค่ะ โดยประเมินกรอบราคาไว้ที่ หกบาทสิบสตางค์ถึง หกบาทห้าสตางค์ค่ะ และหุ้นตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น PAE ค่ะ ให้หาจังหวะขายค่ะ ให้กรอบราคาไว้ที่ หนึ่งบาทสามสิบหกสตางค์ถึง หนึ่งบาทสามสิบห้าสตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ